ตลาดแลงครับพี่น้อง ตลาดแลง ตลาดแลงและตลาดโต้รุ่งธาตุพนมครับผม บรรยากาศ เอาบรรยากาศยามแลงๆ มาให้พี่น้องได้ชมครับ บรรยากาศ ถ้าพี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม มื้อนี้สี่แยกพามาเลาะตลาดแลงหรือว่าตลาดโต้รุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับผม บรรยากาศแบบอาหารการกินครับพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นอาหารสุกครับผม ส่วนหลายจะเป็นพวกอาหารสุก ยามแลงเอาไปติดตามรับชมกันเลยครับผม มันจะเป็นอาหารสุกครับผม อาหารสุกกัน นี่หมูทอดครับผม หมูทอด อันนี้เป็นถั่วดินต้มครับผม ถั่วดินต้มถุงละ 20 บาท ปลาทูครับผม ส่วนอันนี้เป็นปลาทูของเครื่องตำแกงครับ ผักหอม ส่วนมากจะเป็นอาหารการกินครับผม บรรยากาศครับ อาหารตลาดโต้รุ่งครับ แกงครับผม แกงถุงละ 30 บาทครับพี่น้อง แกงครับ แกงถุงละ 30 บาทครับผม แหนมทอด บรรยากาศยามแลงๆ ครับผม ย่างสดๆ เลยครับผม ตับครับพี่น้อง ตับนำ ปีกไก่ อาหารการกินครับ อาหารสุกก็มีครับผม ปลาทูครับพี่น้อง ส่วนนั้นปลาทูครับผม มาเลาะไล่เด้อครับพี่น้อง มาเที่ยวธาตุพนมแล้วก็มาเลาะซื้ออาหาร ส่วนหลายจะเป็นอาหารสุกครับ ส่วนนั้นจะเป็น ส่วนหลายจะเป็นอาหารสุก อาหารสุกหลาย มะแตงครับผม กาแฟโบราณเนื้อ
หมูทอดจ้า
หมูทอด เอาให้ผม
พวงละ 50
พวงหนึ่งครับผมหมูทอดครับพี่น้อง
ป่นกะปูส้มปลาตองจ้า
โอ้ตัวนี้ป่นกะปูป่ะครับ
จ้าป่นกะปู
ป่นกะปูเอาป่นกะปูน้ำถุงหนึ่งก็ได้ครับแม่ค้า มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับตลาดก็เอิ้นตลาดโต้รุ่งบ่ครับ
น้ำ จ้าตลาดโต้รุ่งค่ะ
ตลาดโต้รุ่งครับ
ป่นกับ ทอดหมูจ้าพ่อ50 บาทพวงละ50 70 บาทจ้า น้ำกาแฟก็มีด้วยจ้าแก้วละ 10 บาทโอ้ขวดละ10
ครับ ผม
บาท
ครับสมปลาป้าถุงปลาถุงใจเลยเนาะครับเนาะ
จ้าส้มปลาตอง 50 บาท
มาสมปลาตองครับพี่น้อง50 บาทครับผม บรรยากาศมาอุดหนุนพี่ก็ได้
ป่นกะปูแม่20 บาท
น้ำก็มีกาแฟโบราณครับผม
กาแฟโบราณด้วยนะคะขวดละ 10 บาทจ้า
มาเนี่ย นะครับ ขนมครับพี่น้อง ขนมไข่เต่าครับ ถุงละจักบาทครับเนี่ย
20 บาทจ้า
ถุงละ20 บาทครับผมพี่น้องบรรยากาศครับเอาถุงหนึ่งครับผมนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม บรรยากาศยังไงครับกล้วยครับพี่น้องโซนตอนนี้บักแตงครับ อาหารการกินครับ เมลอนครับพี่น้อง ป้าเป็นหมอบักใหญ่เลยเนาะครับเนาะ นะครับ ต้มเนื้อบ่ครับเนี่ย
ต้มเนื้อจ้า
ต้มเนื้อครับพี่น้อง ส่วนหลายจะเป็นอาหารสุกครับผมส่วนทางนั้นน้ำเต้าหู้ครับ ส่วนหลายจะเป็นอาหารสุกกาแฟโบราณ อาหารการกินครับมันกินได้3อย่างเลยครับ3อย่างโลไปเรื่อยๆครับพี่น้องลาบเป็ดครับผมเป็นลาบเป็ดครับ ลาบเป็ดแซ่บๆครับผม ในตลาดโต้รุ่งนะครับผมนะ อาหารสุกหมกหน่อไม้ครับแจ่วกุ้งแจ่วปลาครับผม แจ่วกุ้งมีแต่อาหารแซ่บๆเลยครับแจ่วกุ้งต้มครับผมบรรยากาศ ลาบ น้ำพริกครับผมส่วนท่านนี้ น้ำพริก นะครับ น้ำพริกครับ บรรยากาศนะพี่น้องฝากส่อง4แยก ชาแนลนำในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นใส่กอครับบรรยากาศ ส่วนทางนี้ครับผมมาอุดหนุนคนไหนครับตลาดแรงครับพี่น้องเลยบรรยากาศพ่อค้าแม่ขายนอน ร้านค้ามันครับบรรยากาศวันนี้ ลูกค้ายังบ่ทันมาหลายครับเพราะว่าผมมา ตะเวนแน่ ร้านค้าประจำผมครับพี่น้อง น้ำจิ้ม อันนี้ถุงละจักบาทครับแม่ค้า
20 บาทจ้า
ตัวนี้ได้ครับอันนี้
อันละ10 บาท
แจ่วธรรมดาป่ะครับเนี่ย
จ้า
อ๋อครับ ตัวนี้20 บาทตัวนี้ครับเพิ่นเคยกินแต่ตัวนี้ครับ
เอาหนังเค็มบ่จ้ะ
ครับผม ตัวนี้หมูทอดบ่ครับ นั่นแม่นหยังครับนี่ โอ้ หมูทอดมีแล้ว
ทอด หมูแดดเดียว
ครับ ตลาดโต้รุ่งแน่นอนครับเนาะพี่น้อง จ้า ตลาดโต้รุ่งครับ มีทุกวันแม่นบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
มีทุกวันครับพี่น้อง ปลาหนึ่งปลาเนาะครับนี่
ปลานิลค่ะ
หนึ่งปลานิลครับพี่น้อง
จ้ะ
เป็นชุดเลย ชุดได้จักบาทครับเด้ครับนี่ ชุดละ 50 บาทครับพี่น้องเอ้ย มาเลาะมาเที่ยวงานพระธาตุพนมเนี่ย มาซื้ออาหารการกินอุดหนุนปีละไหลเลยครับเด้อนี่ บรรยากาศครับ ยามแลงๆ อาหารการกินส่วนมากจะเป็นอาหารสุกครับผม ส่วนหลายจะเป็นอาหารสุกนี่หลายครับ บรรยากาศช่วงต้นหมากไม้ครับ หมากไม้ครับพี่น้อง สี่แยกพามาเลาะตลาดโต้รุ่งส่ำนี้ครับผม สามารถถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อกำลังใจให้กับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เลยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม ปิ้งปลาปิ้งไก่ครับ บรรยากาศยามแลงๆ ครับพี่น้อง ตลาดโต้รุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ผมเห็นบอกผู้สนับสนุนมาครับ เพิ่นมาซื้ออาหารยามแลงๆ ครับ มีทุกวันเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดโต้รุ่ง หรือว่าตลาดแลง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีทุกวันครับผม